กราบสวัสดีครับ คุณผู้ชมพบพรีวิว Infinix Zero สามสิบ ห้าจี ในมือผมมี สอง สีนะครับ สี Golden Hour หรือสีทองกับสี Rome Green นะครับ คือสีเขียว ฝาหลังมันจะเป็นวีแกน แล้วก็นี่คือเซตสำหรับสีเขียวที่ผมได้มานะ ก็คือเป็น front vlog camera คือเป็นเซตหนังเลยนะครับ เพราะว่า Infinix เขาเปิดตัวที่เวนิสที่ประเทศอิตาลีผมไปร่วมงานมาด้วย เป็น vlog camera มีพวงกุญแจ เป็นที่หนีบโทรศัพท์ใส่ไฟแฟลชได้ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วเราก็สามารถหมุนเป็นแนวตั้งได้ ขาตั้งนี่เหมือน Ulanzi เลยนะครับ เป๊ะๆเลย เสียบไมค์เสียบไฟได้ โอ้โห ขาตั้งเจ๋งมากเลยอะการ์ดโปสเตอร์นะครับ นี่ก็จะเป็นโปสการ์ด Infinix New Lifestyle รุ่นนี้มาพร้อมคอนเซ็ปต์ Capture Your Own Story นะครับ ก็คือเก็บช่วงเวลาของคุณภาพภาพความทรงจำเก็บช่วงเวลาของคุณอะไรประมาณนี้ในกล่องมีประมาณนี้มีแค่นี้ฮะเอามาไม่ได้ละ ซึ่งจริงๆแล้วผมว่าไอเนี้ยเข้าท่าสุดละ อ่ะ มาดูสีเขียวครับ กล่องจะเป็นแบบสีชมพูนะครับเขาเน้นเลย สี่เค หกสิบ เอฟ พี เอส กล้องหน้า ห้าสิบ ล้านด้วยนะครับ ISOCELL เจ เอ็น วัน ไอตัวนี้เนี่ย เซนเซอร์เนี่ยรองรับการถ่ายแบบ โฟร์เค หกสิบ มาเลยนะครับ เป็นคุณภาพของฮาร์ดแวร์มาเต็มๆ แล้วก็มี ที ยู วี Rheinland Certified ด้วยนะ เรื่องของ Low Blue Light Software Solution นะครับ ก็คือว่าจอ soft ดวงตา ที ยู วี Rheinland เขาเรียกว่าให้ Certify เรื่องของการ Safe Fast Charge System อีกต่างหากนะครับ ก็เป็นมีมาตรฐานนะครับ มาตรฐานสูง กล่องนี้จะเป็นบุบๆนะ ลงไปแบบนี้นะครับ เหลือมเมาๆมีลายแบบนี้สวยดีนะครับ ไม่รู้จะพูดถึงกล่องเยอะทำไม อ่ะ ตัวนี้เป็นสี Rome Green นะครับ สีกล่องก็สีนี่จะเป็นทองทองนะ นี่สี Rome Green นะครับ โห ผมว่าสีเนี้ยดูดีเลยทีเดียวนะครับ คือไม่คิดว่า Infinix จะทำสีมาสวยขนาดนี้นะครับ ปกติผมไม่เคยเห็น Infinix ทำสีมาสวยแบบนี้ มันไม่ใช่สีเขียวแบบขี้ม้า ไม่ใช่สีเขียวเข้มๆอ่ะ มันเป็นสีเขียวอ่อนๆ แต่โทนทึบๆหน่อย ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมเทียบให้ดูกับสีทองนะครับ อันนี้คือสีทองนะ ตัวบ่าเนี่ยก็จะต่างกันเลย ตัวบ่าตัวนี้เนี่ยเหมือนจะมีแบบหมุดย้ำเข้าไปตรงนี้ด้วยนะครับ คือแบบทำมาแบบดีมากอ่ะ แต่ตัวเพจตรงนี้เหมือนกันนะเพจตรงนี้ แต่ทำไมผมรู้สึกว่าทองของทองของ Rome Green มันดีกว่า มันสวยกว่า มันดูหรูกว่าครับ มันเหมือนชุดเครื่องทองที่ใส่กันสมัยก่อนที่แบบนักรบโรมันรบตีฆ่าฟันกันประมาณนี้ อันนี้มันเป็นทองแบบออกเหลืองๆเนาะ แต่สีนี้มันเป็นทองแบบกระเป๋าแบรนด์เนมดังๆใช้อะสวยๆนะครับ แล้วก็ตรงขอบเลนส์กล้องเนี่ยก็เป็นทองคนละเฉดนะ ไฟแฟลชเนี่ยยังมี detail เล็กๆน้อยๆนะ ไม่ใช่แบบเป็นไฟแฟลชแบบดูดีๆดื้อๆนะครับ มีวัสดุตรงเนี้ยย้ำหมุดเข้าไปตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันเป็นสีทองแบบดีมากเลยอะสีทองดีมาก ตัว Zero เนี่ยจากสีทองกับสีเขียวก็ต่างกัน สีเขียวเนี่ยจะเป็นแบบสีเงินเลยเรืองเงาเงาแบบนี้นะครับ สีทองเนี่ยจะเป็นสีชมพู สีทองทองอยู่ในนี้ก็คือเหมือนเอาสีเครื่องมาเป็นอีก layer หนึ่งอะแหละ ประมาณนี้นะครับ สีทองเนี่ยมันก็จะเหลือบ มันจะเป็นรูปตัว X เป็นรูปลายตารางนะ เห็นไหมมันจะเป็นรูปลายตารางเนี่ย ถ้าเกิดคุณดูเนี่ยมันเป็นลายตารางเนี่ยเห็นไหมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมต่อๆกัน มันทำให้มี layer ในการสะท้อนเห็นไหมสะท้อนแสงเนี่ยวิบอืมสวยดีเหมือนกันทั้งสองสีนะครับ ด้านข้างเป็นสีเดียวกันเลย แล้วก็สีทองก็คนละแบบอีกเหมือนกันนะ ด้านบนก็เป็นสีทองแบบบ่ากล้องเลยนะครับ สีทองเดียวกันคือสวยจริงฮะรุ่นนี้ แต่ตรงนี้ที่มันเป็นเงาเงาเนี่ยจะสีเดียวกันนะครับ เป็นสีทองเดียวกัน มันเหมือนมันจะหม่นๆกว่านิดนึงนะครับ มันจะเป็นทองแบบสวยอะ อ่ะให้ดูไม่ต่างกันนะสีเหมือนกันนะครับลำโพงเป็นลำโพงคู่นะครับบนล่างเลยติดฟิล์มมาให้เรียบร้อย Power by Infinix นะครับด้านบนก็จะมีไมค์อีกตัวหนึ่งนะครับด้านล่างมีไมค์อีกตัวหนึ่งแล้วก็ลำโพงอยู่ด้านนี้ขวามือจับแล้วก็ไม่ติดเล่นเกมอะไรสบายลื่นเลยแล้วก็คือมีไมค์สองตัวตัดเสียงได้โอเคแล้วก็มีถาดซิม ถาดซิมเป็นนาโนซิมทั้งสองนะครับเพิ่ม micro SD card ไม่ได้ซึ่งถาดซิมเนี่ยทำมาแบบกระชับเล็กแล้วก็แข็งแรงนะครับมันจะไม่มีอาการแบบเสียบเสียบซิมแล้วจะหักเนี่ยไม่มีนะครับก็เป็นพวกโพลีคาร์บอเนตนะตัวเครื่องเนี่ยอ่าโอเคโอ้โหแต่ด้านหลังเนี่ยเป็นหนังที่แบบหนังเทียมที่แบบรู้สึกค่อนข้างดีอะครับมันจะให้ความรู้สึกคนละอย่างกันเลยมันเหมือนแบบจับพวกโน้ตที่มันเป็นฝาหลังหนังอะเหมือนเสี่ยวมี่เลยที่เป็นวีแกนอะครับแต่ว่าสีก็แล้วแต่ท่านชอบแต่สีนี่คือสวยจริงนะสีทองโดยประมาณตัวเครื่องเนี่ยบาง เจ็ดจุดเก้า มิลหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กรัมเนี่ยใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็มันจะไม่ยื่นเยอะนะครับกล้องตัวนี้ที่เป็น หนึ่งร้อยแปด ล้านเพราะว่ามันโดนลดขนาดของเซ็นเซอร์ลงเยอะเหมือนครั้งที่แล้วได้ผมได้อธิบายไปนะครับพวกระบบโฟกัสพวกนี้มันจะให้มาดีด้วยนะครับแล้วก็ตัวปุ่มเปิดปิดเครื่องเนี้ยโอ้โหทำมันดีมากๆเลยอะสีสันสวยเลยอะคือเขาจะเน้นทองอะนะตัวท็อปของเขาอะนะอันนี้คุณจะเห็นว่าจอมันจะ curve นะครับแล้วก็ฝาหลังเนี่ยมันจะ curve ลงมานิดนึงซึ่งมันจะ curve หกสิบ องศานะรอย curve ของมันนะมันจะเหมือนมือถือพวกหัวเว่ยอะไรตัวท็อปๆเลยนะ feeling มันถือประมาณนั้นนะมันจับถนัดมือดีนะครับด้วยด้วยจอที่มัน curve แล้วมันก็จะไม่รู้สึกแบบอะไรมาบาดตรงอุ้งมือเพราะว่าผมได้ไปจับใช้ที่เวนิสมาแล้วนะครับ สองสาม วันรวดๆเลยแล้วก็ใช้มันถ่าย vlog ตลอดเลยมาดูหน้าจอตัวนี้ให้มาเป็นหน้าจอ AMOLED เป็น สาม ดี ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้วซึ่งใหญ่มากๆเลยความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus สองพันสี่ร้อย คูณ หนึ่งพันแปดสิบ refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ซึ่งเยอะมากๆในราคานี้นะครับเยอะที่สุดแล้ว Touch Sampling อยู่ที่ สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์เป็นจอแบบ สิบ บิต แล้วก็ ดี ซี ไอ พี สาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับความสว่างที่ เก้าร้อยห้าสิบ nit ครอบทับด้วย Gorilla Glass ห้า ถ้าพูดถึงเนี่ยทั้งตัวเครื่องมันจะครอบคลุม เก้าสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรานับตัวขอบดำเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมไอจอเนี่ยมันจะครอบคลุม เก้าสิบสองจุดเจ็ด ฉะนั้นอีกเนี้ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆขอบดำๆเนี่ยคือน้อยมากนะครับเป็นมือถือที่ขอบจอค่อนข้างจะบางเพราะว่ามันลงขอบข้างๆด้วยนะครับทีนี้มันดีอย่างหนึ่งตรงที่พอขอบมันไม่ได้ทำบางมากๆแล้วมันไม่ได้ลงเยอะเนี่ยมันทำให้เวลาเรามองขอบลึกลงไปข้างล่างอ่ะเราจะสังเกตว่าตัวท็อปหลายๆตัวที่เวลาเรามองหรือเราเล่นเกมเนี่ยพวกแถบพลังหรือแถบอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะไปอยู่ด้านล่างแต่ Infinix ไม่ใช่นะครับ Infinix เนี่ยดูอย่างเงี้ยดูเหมือนขอบจอบางเพราะว่ามันโค้งไปด้านข้างแต่ว่าไอ้ตรงที่โค้งเนี่ยมันจะเป็นขอบดำเห็นไหมจริงๆแล้วไอ้ขอบที่เรามองเห็นเนี่ยมันจะโค้งแค่นิดเดียวเนี่ยแค่นี้ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยเนี่ยขอบขาวเนี่ยมันจะโค้งแค่นิดเดียวฉะนั้นผมจะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการมองเห็นเลยซึ่งปกติเนี่ยผมจะบ่นเรื่องอ่ามันโค้งมาเยอะไปหน่อยอะไรเงี้ยแล้วพวกขีดพลังขีดหนังเนี่ยมันจะแบบเหมือนเราดูแล้วเราต้องแบบตกลงไปข้างล่างไปเหวอะไรเงี้ยแต่ตรงนี้ไม่ไม่ใช่นะครับเพราะมันเป็นขอบจอที่ไม่ได้บางจนเกินไปตรงนี้ซึ่งอันนี้มันก็แล้วแต่ปัจเจกว่าคุณจะชอบมันสวยไม่สวยยังไงนะครับ contrast สิบ ล้านต่อหนึ่งค่า พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming เนี่ยให้มา สอง พันหนึ่งร้อยหกสิบ ก็ถือว่าสูงมากๆสำหรับราคานี้อยู่ดีนะครับ คือถ้าสูงกว่านี้ก็เป็น Honor นะ สามพันหนึ่ง อะไรประมาณนี้แต่ว่าจริงๆแล้วไอ้ไอ้จอที่มีค่าความถี่สูงๆเนี่ยมันก็ไม่แสบตาแล้วตั้งแต่พันกว่าเนี่ยผมก็จะไม่รู้สึกนะครับ แต่ว่ามันจะเห็นผลตอนเราแบบนั่งนานๆ มองจอนานๆเนี่ยมันจะ save ดวงตาอย่างมากนะครับ ชิปเซ็ตที่ใช้เป็น Dimensity แปดศูนย์สองศูนย์ ห้าจี ตัวนี้เนี่ยเขาทำการ modify Wi-Fi signal มานะครับ ก็คือแบบมันรับ Wi-Fi ได้ดี มันรับคลื่นความถี่ ห้าจี สี่จี ได้ดีบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ RAM สิบสอง เป็น แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ แล้วก็ตัวนี้สามารถ Extended RAM ได้สูงสุดถึง ยี่สิบเอ็ด กิก ซึ่งจริงๆ แล้วผมไม่ได้ใช้ Extended ผมปิดไปนะครับ ความจุเป็น สองร้อยห้าสิบหก กิก ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง กล้องหน้าตัวนี้เป็น ISOCELL เจ เอ็น วัน ความละเอียด ห้าสิบ ล้านนะครับ เอฟ สองจุดสี่ห้า มี Auto Focus รองรับการถ่ายวิดีโอแบบ โฟร์ เค หกสิบ frame rate นะ เท่านั้นยังไม่พอครับ ตัวนี้ยังรองรับ Wi-Fi หก ด้วยเซ็นเซอร์สแกนนิ้วใต้หน้าจอในราคาไม่เกิน หมื่น ตบมือเลยครับผม สุดยอด คือให้มาหมดปกติเนี่ยราคาเนี่ยนะครับ ชิปแรงหรือไม่เลนส์กล้องดีอ่ะสแกนนิ้วมันจะข้างจอหมดนะครับ เพราะว่าสแกนนิ้วบนหน้าจอมันจะใช้ต้นทุนในการผลิตสูงกว่า คือมีค่อนข้างจะครบลำโพงคู่ระบบสตูดิโอ Hi-Res เป็น ดี ที เอส Sound นะ แล้วก็ตัวนี้รองรับการกระเซ็นน้ำกระเซ็นฝุ่น ไอ พี ห้าสิบสาม มาด้วยนะครับ ก็คือฝนตกฝนอะไรก็ยังพอที่จะได้อยู่ แบตเตอรี่ ห้าพัน ชาร์จไว หกสิบแปด วัตต์ ชาร์จ สามสิบ นาทีได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Android สิบสาม ครอบทับด้วย เอ็กซ์ โอ เอส สิบสาม ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาจะได้อัพซอฟต์แวร์ไปได้นานแค่ไหนนะครับ แล้วก็มีระบบระบายความร้อนแบบ วี ซี Cooling Liquid Cooling System ก็คือความลดความร้อนได้สูงสุด เจ็ด องศาในเวลาเล่นเกมอะไรพวกนี้ หรือว่าระบบระบายความร้อนพวกนี้มันจะไปช่วยในการถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค นานๆด้วยนะครับ ซึ่งผมเอาไปลองใช้มาละ มันร้อนน้อยอ่ะ เอางี้ดีกว่าเรามาดูด้านหลังกันสักนิดนึงนะครับ สีมันสวยนะครับ แต่ว่าการดีไซน์เนี่ยผมก็รู้สึกเฉยๆนะ ไม่ได้ชอบอะไรมากมายนะครับ อันนี้แล้วแต่ท่าน ผมชอบอาบั้งหรือว่าตัวเพจตัวนี้ไม่ใหญ่มากเกินจนเกินไปนะครับ อันนี้แล้วแต่ท่านชอบนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น ISOCELL เอช เอ็ม หก ในเลนส์หลักเนี่ยจะเห็นว่าตัวใหญ่ๆอ่าขนาดเซนเซอร์อยู่ที่ หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดหกเจ็ด นิ้ว มีระบบ Super พี ดี ก็คือ Super Phase Detection คือโฟกัสเร็วนะครับ แล้วก็ Smart ไอ เอส โอ Pro ด้วย คือมันจะเอา ไอ เอส โอ ต่ำสูงแล้วก็วัดค่าแสงเนี่ยมารวมกันนะครับ เหมือนกันทำให้ภาพเนี่ยไม่มีความสว่างจนเกินไป ไม่มีความมืด under ติดจนเกินไป มันก็จะทำให้ภาพเนี่ยโทนสว่างสดใส ซึ่งเป็น character ของเลนส์ ISOCELL ของกล้องดิของ ของของเซนเซอร์ ซึ่งเป็นจุดเด่นของเซนเซอร์ ISOCELL นะครับ คือสีสันสดใส ใสเคลียร์อะไรประมาณนี้นะครับ โฟกัสได้เร็วๆ Ultra Wide สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ กว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ถ่ายได้ โฟร์ เค สามสิบ frame rate ด้วย โอ้โห พี่จะยัดอะไรกันมาขนาดนี้นะครับ หลายๆตัวนี่ถ่ายไม่ได้ในเหลือราคานี้นะครับ ถ่ายไม่ได้เลย ตัวกล้องหลักก็มีกันสั่น โอ เอส มาให้นะ เอฟ หนึ่งจุดหกห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็น ISOCELL เอช เอ็ม หก ที่รูรับแสงค่อนข้างกว้าง ก็คือถ่ายแสงน้อยได้ค่อนข้างดี แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้โหมดกลางคืนเลยเวลาถ่ายออกมานะครับ แล้วก็ตัว ตัวความละเอียด แล้วก็มีกล้อง depth สองล้านพิกเซลตรงนี้เล็กๆนะครับ ตรงนี้ก็จะทำเป็นแบบเป็นเส้นแบบเส้นทางไบฟอสของเทพเจ้าทอสายฟ้านะฮะเขาทำเชื่อมกันอะไรมาเนี่ยเลนส์กล้องก็ทำเป็นเลนส์ใหญ่ๆไปเลยนะครับ ข้อดีคือมันสามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายมาก คุณมีเสื้อคุณเช็ดปุ๊บ แต่ว่าถ้าเป็นเลนส์เล็กๆ แล้วมันอยู่ในในในเพจที่แบบอยู่จมลงในเพจเนี่ยโหเช็ดยากเช็ดบางทีเนี่ยถ่ายรูปมาเป็นแสงเส้นๆอ่ะซึ่งผมไม่ค่อยชอบ ผมชอบเลนส์ใหญ่ๆเงี้ยเช็ดดีๆเหมือนพวก iPhone สิบสี่ Pro Max อะไรเงี้ยมันเช็ดดีมันเช็ดทีเดียวแล้วมันก็ถ่ายได้เลยนะครับเพราะว่าเวลาเช็ดมาเนี่ยมันก็ออกมาจากตัวตรงกลางอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าทำที่เป็นเลนส์เล็กๆเนี่ยเช็ดปุ๊บฝุ่นมันยังคาอยู่อ่ะมันยังไม่ออกจาก area มันเข้าใจปะเนี่ย area มันเยอะเราเช็ดปุ๊บมันก็ออกนะครับโดยประมาณเอาว่ารูปทรงสวยน้ำหนักอะไรพวกนี้ถือว่าสอบผ่านมากๆ แล้วก็จอไม่บางจนเกินไป จนรู้สึกว่าเราเล่นคอนเทนต์แล้วมันแบบไปกองอยู่ตรงขอบจอตรงเนี้ยมันก็ยังมีให้เห็นได้บ้างนะครับ ซึ่งมันก็ทำมาดีของเขาแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้เขาทำมาบางด้วย เดี๋ยวผมจะ test ลำโพงให้ดูก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ ดี ที เอส Sound เป็น smart ผมตับไว้ เสียงมันกังวานมากอะถ้าเปิดสุดๆอะกังวานจนรู้สึกว่า sound มันตีกันนะครับ คือเปิดสุดไม่ work อยู่แล้วเดี๋ยวราคาประมาณนี้เปิดสักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยเปิด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าเสียงดีแค่ไหนก็โอเคนะครับ มันมีความแบบมิติกระหึ่มกระหึ่มอยู่ครับ แล้วก็มันจะไม่ได้แบบมีมิติเสียงอ่าเสียงใสเสียงแหลมที่กังวานที่มันดีมากนักนะครับ มันก็จะอาจจะแบนๆไปบ้างอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าเพียงพอต่อการใช้งานไหมเพียงพอแล้วคือให้ลำโพงคู่มาค่อนข้างดีนะ เพราะว่าเวลาเราเล่นเกมเนี่ยมันจะกระหึ่มนะครับ เวลายิงศัตรูยิงมอนเวลาเล่นเกมเนี่ยเสียงมันจะออกมาได้ได้ได้คมชัดใสนะครับ ซึ่งก็ถือว่าใช้ได้นะครับลำโพงตัวนี้เดี๋ยวผมลองไปฟังเยอะๆก่อนเพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมได้มาเนี่ยผมไม่ค่อยได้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 ดูคลิปเท่าไหร่ผมถ่ายรูปเยอะซะอย่างเดียวนะครับ โดยประมาณเนี่ยโหลดทีนี้เข้าโหมดกล้องเนี่ยมีอะไรที่เป็นไฮไลท์บ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเข้าจากเครื่องนี้ดีกว่าผมเซตไว้เรียบร้อยมี เอ ไอ Cam นะครับมีวิดีโออ่ะภาพยนตร์แล้วก็วิดีโอของเขาเนี่ยมันจะมีโหมดมาให้ในนี้เลยนะครับคุณจะกดโหมดหน้าชัดหลังเบลอคุณกดได้ในนี้เลยแล้วมันก็จะเปลี่ยนมาเป็นอัดแบบ หนึ่งพันแปดสิบ พี แบบ สามสิบ เฟรมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบไม่ใช้หน้าชัดหลังเบลอเอาออกเนี่ยต้องปรับแบบนี้นะครับ เป็น สี่ เค สามสิบ มันก็จะปิดไป มีโหมดอ่ะใส่เอฟเฟกต์ให้หน่อย เป็นละอองฝน ก็มีนะดูละอองฝนดิ เห็นไหมเนี่ยละอองฝนมันออกมาเนี่ย คือเจ๋งมากเลยอ่ะ อ่ะมีอะไรอ่ะหิมะ หิมะตกด้วย โอ้โหเท่โคตรเท่ อันนี้เป็นภาพยนตร์เก่าเป็นน้อยๆ อันนี้มีแสงแบบหน้าต่าง โอ้โห เหมาะ อันนี้ทำมาสำหรับเหมาะมีแดดนะ แสง flare แดดเห็นไหมเนี่ย โอ้โหโคตรเจ๋งอ่ะ แล้วก็มีเส้นเป็นแถบๆอย่างเงี้ย ซึ่งไม่รู้ว่าทำอะไรนะครับ เป็นเฟรมก็มี คุณจะแบบปรับเฟรมแบบไหนนะครับ แบบถ่ายหนังก็ได้ ลดความสว่างแบบเป็นขอบจอมืดๆก็ได้นะครับกำลังบันทึกวิดีโอเนี่ย มันก็จะมีขอบจอบันทึกแบบนี้นะครับ ฟิล์มแบบ สามสิบห้ามิลลิเมตรอ่ะ เป็น แล้วก็ฟิล์ม สิบหก มิล ฟิล์ม แปด โอ้โห มันมันได้เยอะเลย การปรับสีนี่ใส่ฟิลเตอร์ ก็คือสามารถปรับฟิลเตอร์ได้ แล้วก็ปรับเอฟเฟกต์ไปได้ด้วยกันนะครับ แล้วก็ใส่เฟรมเข้าไปได้ด้วยอีก คือใส่ได้ สาม อันน่ะทั้งหมดอ่ะ เออแต่ผมปิดก่อนนะครับ นี่คือกล้องหลังนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคุณปรับได้ถึง สี่ เค หกสิบ คุณถ่ายปุ๊บ อ่ะ คุณไม่สามารถสลับกล้องหน้าได้นะครับ คุณต้องถ่ายกล้องหลังอย่างเดียว คุณปรับเป็น สามสิบ ดิปุ๊บสามสิบ ก็สลับไม่ได้นะครับ ก็คือไม่สามารถถ่ายแล้วสลับหน้าหลังได้ คือต้องถ่ายแล้วสลับไปเลยเนี่ยกล้องหน้าก็จะรองรับได้ถึง สี่ เค หกสิบ เอฟ พี เอส โอ้โห โหดจัด Full เอช ดี หกสิบ เฟรมก็มี อ่ะมาดูกล้องหลัง กล้องหลังให้เป็น Ultra Wide ครับ มันจะสูงสุดอยู่ที่ สี่ เค สามสิบ นี่ สี่ เค สามสิบ แล้วก็เลนส์ สาม เอ็กซ์ นี่ก็จะใช้ตัวเซ็นเซอร์หลักนั่นแหละนะในการถ่ายวิดีโอนะครับ ซึ่งมันก็เพียงพออยู่แล้ว ซึ่งปกติเนี่ยมือถือตัวท็อปถ้า tele มันคำนวณแล้วว่าโดนแสงน้อยโดนอะไรที่มันมาลดทอนประสิทธิภาพแล้วมันไม่คุ้มกับภาพที่มันออกมาเนี่ยมือถือตัวท็อปมันก็จะใช้เซ็นเซอร์หลักนะครับซูมเอานะมันจะไม่ใช้เลนส์ tele ถ้าเราซูมในระยะ tele นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราถ่ายตอนเช้าอะไรเงี้ยมันใช้ tele นั่นแหละโดยทั่วไป แล้วก็มันจะมีโหมดกันสั่นตรงนี้เพื่อให้มันนิ่งมากขึ้นพอเรากดปุ๊บเนี่ย อี ไอ เอส เนี่ยมันจะใช้ได้แค่ หนึ่งพันแปดสิบ แบบ สามสิบ เฟรมเท่านั้นนะครับคือตัวนี้มันมี โอ เอส ก็จริงแต่ว่าพอใช้ สี่ เค เนี่ยมันไม่สามารถเปิดไอ้ตัวนี้ได้นะครับเนี่ยมันจะโดนสวิตช์มาเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี เหมือนเดิม ตัว เอ ไอ Cam ก็มีโหมด หนึ่งร้อยแปด ล้านกดถ่ายได้เลยนะครับตรงนี้แล้วก็ฟิลเตอร์คุณใส่เข้าไปได้นะภาพบุคคลภาพบุคคลเนี่ยก็ปรับความเบลอจากตรงนี้ได้เลยนะตั้งแต่ เอฟ หนึ่งจุดศูนย์ ไปถึง เอฟ สิบหก อ่าแล้วก็สามารถปรับ shape ได้เนี่ยร่างกายโดย smart เป็น เอ ไอ นะครับเขาจะปรับร่างกายให้เราหรือว่าร่างกายที่เพรียวเนี่ยเราจะสามารถที่จะปรับเพรียวได้ใบหน้าเรียวหัวไหล่ปรับได้หมดอันนี้เอวนะครับขนาดสะโพกขาเรียวยังปรับได้นะครับยืดขาให้สูงขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองถ่ายผมดูดิจะมันจะเห็นไหมวะอ๋อมันต้องถ่ายแบบเป็นคนให้เห็นนะครับมันจะยืดขาได้สูงขึ้นอ่ะ reset กลับใหม่อ่ะ reset ก็คือคุณสามารถปรับอะไรได้ทุกอย่างได้ในนี้หมดนั่นแหละเออเจ๋งมากเลยเนี่ยอันนี้ก็เป็นโหมดผิวเรียบนะครับคุณก็สามารถที่จะปรับสีผิวได้เอาเป็นเฉดไหนเนี่ยเป็นอูซบนะครับเป็นอูซบหรือนามิปรับได้สีขาวขาวแค่ไหนเนี่ยผมปรับขาวขาวได้เนี่ยผมจะลองกล้องหน้าดูนะครับเพราะกล้องหน้าปรับสีผิวได้อ๋อมันจะเพิ่มความมืดได้ครับความสว่างความมืดเพิ่มได้หมดใบหน้าเรียวโอ้โหจมูกจมูกโด่งนะฮะใบหน้าตัว V เราปรับตัว V ดิโอ้โหอย่างเนียนนะฮะตัว V นะครับเดี๋ยวผมปรับก่อนนะจมูกสันจมูกอ๋อนี่มันจะทำให้จมูกแบบไอ้ตรงจมูกตรงนี้ที่ผมใหญ่ๆเนี่ยเนี่ยฮะดั้งไม่ใช่ดั้งอันนี้จมูกเออมันจะมันก็จะเรียวลงด้วยนะครับศีรษะอ๋อตัวนี้จะปรับทั้งศีรษะด้วยนะครับฟีเจอร์ retouch โอ้เดี๋ยวนี้เขาใส่ฟีเจอร์พวกนี้มาเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะถ่ายสักรูป ตัวนี้ยังไม่ลองเลยผมลองแต่กล้องสดอย่างเดียวขาวเนียนเนี่ยเอาสิบก็พอปรากฏว่าเป็น อี ที อันนี้ยาวเกินไปนะครับ มันก็ได้ประมาณนี้นะครับก็ใช้ได้นะครับแต่มันปรับเยอะมากเลยเนี่ยอันนี้มีเอฟเฟกต์ด้วย เอ ไอ ด้วยอ่ะโอ้โหหน้าเนียนเกินไปครับเนียนจน detail ผิวไม่มีเลยอ่ะถ้า เอ ไอ เนี่ยเห็นปะหายหมดนะครับก็ลองลองดูแล้วก็เนี่ยมันจะมีฟิลเตอร์เนี่ยซึ่งผมชอบมากนะครับเป็นวีนัสอะไรพวกเนี้ยเป็นธรรมชาติอืมมันก็จะดูแมนๆนะโหมันจะเหมือนว่ามันเหมือนเอาช่างแต่งหน้ามาแต่งให้เราซึ่งอันเนี้ยมันจะต้องมีแอปแยกพวกเหมยตูอะไรพวกนี้แต่นี่ก็ใส่มาให้นะครับอ่ะผมลองแต่งหน้าดูเออเหมือนมันเหมือนแต่งหน้าให้เราครับ เจ๋งดีอ่ะเนี้ยแล้วก็เบอร์ครับเบอร์ปรับได้เหมือนเดิมนะครับอันนี้คือฐานบุคคลโหมดประสิทธิภาพกลางคืนก็คือโหมดถ่ายภาพแหละแล้วมันก็จะ merge เร็วมากนะครับมันจะ merge นะวิหนึ่งอะไรเงี้ยมันจะหมุนปุ๊บเร็วนิดเดียวนะครับแล้วก็เนี่ยมีวิดีโอสั้นถ่ายกว้างก็คือถ่ายกล้องหน้าถ้าจะถ่ายหลายๆคนก็จะเป็น pano อย่างเงี้ยนะครับรวมกล้องหน้ากล้องหลังมั่วซั่วหมดนะครับกล้องหลังภาพยนตร์เนี่ยก็เลือกได้นะครับมีแบบไหนบ้างเนี่ยมีวินเทจมีครอบครัวมีถนนอ๋อมันก็จะปรับฟิลเตอร์ให้เราเลยว่าเป็นอย่างนี้แล้วก็จะนับเวลาซึ่งอันนี้ผมเคยเล่นให้ดูแล้วเฮ้ยแต่ฟิลเตอร์เขาสวยนะโอ้มันจะหมุนด้วยนี่อยู่นิ่งๆนะมันซูมเข้าไปให้เองครับโอ้คือมันทำให้หมดเลยอ่ะเฮ้ยผมว่าอันนี้เป็นลูกเล่นที่ที่โอเคนะที่เจ๋งซึ่งหลายๆแบรนด์ก็ทำมานะอ่าเสี่ยวมี่อะไรพวกนี้ก็ก็จะมีเนี่ยดู นี่ มันก็จะหมุนของมันเองอ่ะ คือหลังๆเนี่ยผมต้องยอมรับเลย Infinix ทำฟิลเตอร์มาได้ค่อนข้างสวยเดี๋ยวคุณไปดูรูปภาพที่ผมลงในเพจแล้วกันนะครับเพจครูแซบไปลืมติดอย่าลืมไปติดตามผมจะลงพวกภาพถ่ายจากพวกนี้ครับที่ลงมาเออมีหมวดภาพยนตร์นะครับอ่ามีหลายแบบการเดินทางแล้วก็มีแบบวินเทจแบบเก่าๆนะครับครอบครัวซูเปอร์สตาร์จะออกแบบแนว color แฟชั่นนะครับกีฬา contrast จะเยอะ saturation จะเยอะนะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ เออฟิลเตอร์มันสวยดีอะโดยประมาณก็ประมาณนี้สำหรับโหมดของกล้อง ซึ่งสเปคเนี่ยก็จัดมาสุดจริงระบบระบายความร้อนก็มีมาให้นะครับ กล้องหน้า ISOCELL กล้องหลัง ISOCELL เลย อัดได้ สี่ เค หกสิบ ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ จริงๆก็ สี่ เค สามสิบเนี่ยผมก็ว่า detail มันนี่แล้วนะ ซึ่งอันเนี้ยผมไปถ่ายวิดีโอมาในเวนิสมาให้ให้แล้ว แต่เดี๋ยวไปดูรีวิวเต็มว่าเป็นยังไงนะครับ วิดีโอเนี่ยใช้ได้เลยเนี่ยผมถ่ายมาโคตรเยอะครับที่ที่เวนิสนะครับ นี่คือคือกล้องที่มันมันมันใช้ได้เลยนะครับ ราคาถ้าได้ราคาโปรนี่ เก้าพัน กว่าบาทเนี่ยดูดิ เสียงก็ใช้ได้นะครับ โดยประมาณนะครับสำหรับ Infinix Zero สามสิบ ห้า จี ไปซื้อกันได้แล้วนะครับ คือยังไงสเปคมันก็คุ้มมากๆอยู่แล้วนะครับ นี่เรื่องซอฟต์แวร์เรื่องการอัปเดตต้องดูระยะยาวเป็นยังไงนะครับ สามารถเข้ากลุ่มได้ ยังไม่ได้แกะกล่องให้ดูเลยมีอะไรนะครับ เอาจริงๆว่าลืมไปเลย มีเคส มีเข็มจิ้มซิม มีเคสจะเป็นเคสแบบเคสซิลิโคนอะ ซึ่งดูตัวเคสมันไม่ค่อยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ฮะ มันเป็นแบบมนๆหน่อยอะมีลายจุดๆมนๆนะครับ นี่ โอ้เครื่องมันก็ดูไม่ค่อยสวยอะแต่ก็ได้อยู่นะ เพราะว่ามันมันมันสวยเกินซึ่งมันเครื่องมันสวยเกินอะจับก็โอเคแล้วที่ชาร์จเป็น หกสิบแปด วัตต์นะครับ ไม่ใช่ GaN นะ แล้วก็นี่เป็น step การชาร์จนะครับ นี่ มีหูฟังมาให้ด้วยเป็น Type C นะครับ แล้วก็เป็น Type A to Type C นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ Infinix Zero ห้า จี ทั้งสองสีเลยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ